แห่ส่องอ่างน้ำมนต์พิธีบวงสรวงปู่ย่าก่อนเปิดคำชะโนด เลขลอยวนพุ่งโดนใจ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ คำชะโนดเปิดให้ผู้คนไปกราบไหว้สักการะพ่อปู่ศรีสุทโธและแม่ย่าศรีปทุมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เปิดพร้อมกันกับเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวนะคะ โดยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก่อนที่จะเปิดคำชะโนดในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มีการบวงสรวง พ่อปู่แม่ย่านะคะ ก่อนที่จะมีการเปิดคำชะโนดนะคะ โดยมีการจัดพานบายสี พญานาคราช เก้า ชั้นนะคะ และก็เครื่องบูชาผลไม้อาหารคาวหวานต่างๆอีก เก้า ชนิดนะคะ โดยมีนายชวการคำวรรษานะคะ พ่อพราหมณ์ ประจำคำชะโนด ทำพิธีบวงสรวงนะคะ ถือเป็นการบวงสรวงใหญ่ก่อนเปิดนะคะ หลังจากที่เกาะคำชะโนดปิดมาถึง หก เดือนนะคะ จากนั้นนะคะก็ได้มีคณะนางรำมาลำถวายพ่อปู่แม่ย่านะคะ ที่ลานบวงสรวงนะคะ ถือฤกษ์คำชะโนดนะคะ พร้อมแล้วสำหรับที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวนะคะ และแน่นอนนะคะ การบวงสรวงใหญ่ในครั้งนี้นะคะ ก็ต้องมีการ ทำน้ำมนต์นะคะ ขันน้ำมนต์ที่ พิธีบวงสรวงนะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ บางคนบอกว่าเห็นเป็น หกศูนย์สาม บางคนเห็นเป็น เก้าศูนย์สาม นะคะ ส่วนเลขธูปนะคะ เลขธูปในครั้งนี้คือ เก้าห้าหนึ่ง นะคะ ดูแล้วก็ขอให้ท่านได้ขอท่านโดนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ เกาะคำชะโนดเปิดแล้วนะคะ ท่านไหนที่ ต้องการไปกราบไหว้พ่อปู่แม่ย่านะคะ ไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เกาะคำชะโนด วังนาคินดินแดนพญานาคก็ไปได้นะคะ เปิดแล้วนะคะ วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สวัสดีค่ะ